สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ หาที่มุมตั้งก่อน
แสงนี้ส่อง แสงนี้ส่องประกายงดงามทุกคนนะคะ วันนี้ขอขอเปิดไหล่เนี่ยนะ <laughs> ขอเปิดไหล่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ แฟนๆช่อง YouTube นะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร ถ้าวันนี้เรามาเจอกันเราขอให้เรามีแต่สิ่งดีๆให้กันแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะ โค้ชพี่นิดก็จะมาแบ่งปันนะคะ เสื้อซับข้างใส่มันเปียกนะ อ่านะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวนี้เลย ตัวเฮงตัวปังของพี่เลยนะคะ อ่านะคะ จริงๆแล้วถ้าใครติดตามนะคะแม่นิดมาพอสมควร ทุกตื่นเช้าพี่นิดก็จะทำสิ่งนี้ค่ะ อธิษฐานจิตนะคะ ก่อนก่อนที่จะทำอะไรทุกอย่างนะคะ เพื่อจะทำให้ตัวเองมีความสุขค่ะนะคะ รู้สึกว่าเราได้รับในสิ่งที่เราอธิษฐานจิตเรียบร้อยนะ อ่า ตื่นเช้าขึ้นมาเราจะทำแบบนี้นะทุกคน ก่อนที่จะมาบอกว่าใช้ตัวนี้เราเฮงจริงหรือเปล่านะคะ อ่า ขอบคุณสมองนะ ฉันรักเธอนะ พี่นิดจะพูดแบบนี้กับตัวเองทุกวัน ขอบคุณหูนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณผิวนะ ที่ทำให้ฉันหน้าใสหน้าเด็กนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณดวงตานะ ที่ยังอยู่กับฉันจนถึงทุกวันนี้ ฉันมองเห็นโลกใบนี้ จนถึงทุกวันนี้ฉันรักเธอนะ ขอบคุณฟันนะที่แข็งแรง ฉันรักเธอนะ ขอบคุณรอยยิ้มของฉันนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณน้ำเสียงของฉันที่ทรงพลังนะ ขอบคุณลำคอนะที่ค้ำหน้าให้ฉันจนถึงทุกวันนี้ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณหัวใจนะ ฉันรักเธอนะ ที่ยังเต้นตุบๆอยู่ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ เส้นเลือดทุกเส้นเลือด ฉันรักเธอนะ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ปกติบางคนอาจจะหงุดหงิดหัวเสียไปทำงานเบื่อไม่อยากจะไป หรือรู้สึกว่าแย่กับชีวิตจังเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดอยากจะมาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ เพราะพี่นิดเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยเจอเรื่องราวอย่างนี้ พี่นิดก็เลยเปลี่ยนตัวเองค่ะ ให้ตัวเองคิดบวกนะคะ ให้ตัวเองรู้สึกเหมือนคนกำลังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะนะคะ พอเราคิดแบบนั้นค่ะนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะถูกหรือเปล่าแหละ แต่เรารู้สึกว่าวันนี้เราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกวันเลย เรารู้สึกว่าเราเหมือนคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะ เอามันมีความสุขดีนะคะ ดีกว่าเราเอาไปหมกมุ่นเรื่องที่มันทำให้ทำร้ายจิตใจตัวเองนะคะ อ่านะคะ ตื่นเช้ามานะคะ พี่ก็จะทำแบบนี้ พี่สบายใจมาก โล่งนะคะ โล่งเลย แต่ก็มีอยู่แบบว่าที่เอาสายตาไปเสพสิ่งรอบข้างนะคะ แต่ถ้าวันนี้เรารู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลใช่ไหม ครูเขาสอนว่าให้เราเอาสายตาเรา เอาความรู้สึกเรา ความคิดเราเนี่ยมาโฟกัสกับสิ่งที่เราสร้าง อยากจะให้ประสบความสำเร็จค่ะนะคะ เออนะคะ เหมือนวันนี้คุณโปรแกรม คุณอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม หรือว่าคุณอยากจะถูกหวย คุณอยากจะขายของดี คุณอยากจะมียอดขายปังๆอ่ะ อันดับแรกก่อนที่อยากจะรวยเราต้องมีความสุขก่อนนะคะ คนรวยเขาจะมีความสุขนะถ้าถ้าเราไม่มีความสุขเขาก็จะไม่ให้เรารวยค่ะนะคะ เขานะคะนะคะตามหลักของคนรวยไปศึกษาได้เลยว่า คนรวยส่วนมากเขาใช้ความสุขค่ะนำพาตัวเองเข้าไปถึงเส้นชัยค่ะนะคะนี่แหละตื่นเช้ามาเราก็อธิษฐานจิตนะคะรู้สึกไปเลยว่าเราได้สิ่งนั้นแล้วก็พูดกับตัวเองนะขอบคุณมากๆนะที่ทำให้ฉันมีความสุขเอ้ยขอโทษขอโทษขอบคุณมากๆนะที่ทำให้ฉันมีความสุขนะขอบคุณที่ทำให้ฉันโชคดีมีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยนะขอบคุณที่ทำให้ฉันค้าขายดีไม่ว่ามือของฉันหยิบจับอะไรก็ขายดีคุณจะพูดอะไรก็ได้พูดกับร่างกายคุณเนี่ยขอบคุณมากๆที่ทำให้ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินนะขอบคุณที่ทำให้ฉัน มีใครได้เจอเราก็มีแต่คนเชื่อเชื่อถือเชื่อใจเรานะทีนี้ส่วนมากพี่จะพูดคำเดียวเลยตั้งแต่ขายของออนไลน์มาค่ะนะคะพี่จะบอกลูกค้าว่าเชื่อใจนิดได้นะคะนะพี่ชอบพูดคำนี้กับตัวเองจนมันขึ้นสมองตัวเองตั้งแต่ไหนแต่ไรเราจะบอกกับตัวเองว่าเราจะเป็นคนจริงใจและซื่อสัตย์กับลูกค้าต่อให้ลูกค้าโอนเงินเท่าไหร่เราก็จะส่งของจริง นะคะ จะเป็นคนแบบนี้ค่ะนะคะเราก็ทำให้เราหากินนะคะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรค่ะถ้าเราเป็นคนซื่อสัตย์นะคะ เงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นเงินลูกค้าเราก็ถือว่าเขารักของเขาเราก็จะส่งของให้เขาทุกครั้งนะพอเราอธิษฐานจิตแบบนี้คุณโปรแกรม นี่เธอรู้หรือเปล่าเธอมีสมองเงินล้านนะเธอสามารถเนรมิตเงินได้เราไม่รู้หรอกว่าเราจะหาเงินล้านได้ตอนไหนแต่ว่าเราให้รู้สึกไว้เลยว่าเราได้แล้วเราอย่าเป็นคนที่วิ่งไล่ล่าเงินมันจะไม่ได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เรามีเรียบร้อยแล้วให้เงินไล่ล่าเราค่ะ แล้วเงินนั้นจะมาหาเราเองค่ะยิ่งเรามีความสุขเงินก็ยิ่งอยากจะถาโถมเข้ามาหาเราตามหลักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าได้แล้วนี่เธอรู้หรือเปล่าเธอ มันคือซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์นะเนี่ยมันพูดกับตัวเองนะสมมติเราทำอะไรเราต้องอัดคลิปออกมาขายของใช่ไหมเราต้องให้พลังกับตัวเองว่าเนี่ยนะ เราก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์ได้เหมือนกันนี่เธอรู้หรือเปล่าเธอคือคนที่เป็นมหาเศรษฐีนะเนี่ยนี่เธอรู้หรือเปล่าเธอยิ่งเธอสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากมายเท่าไหร่เธอยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น นี่เธอรู้หรือเปล่าไม่ว่าเธอหยิบจับอะไรมาขายก็ขายดียังกระเสกยังกระแจก ขายดีไม่พอขาย หรือคำสั่งจิตอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าสั่งปุ๊บโอนปั๊บเราต้องการให้ลูกค้าสั่งปุ๊บโอนปั๊บ นี่แต่เราต้องเป็นคนซื่อสัตย์และจริงใจกับลูกค้าก่อนนะอยากให้ได้แบบนั้นนะลูกค้าเขาก็เชื่อจะเชื่อใจในสิ่งที่เรามีนะคะ อืม เนี่ยทำแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็พูดอะไรสิ่งดีให้กับตัวเอง วันนี้เราเป็นคนหมาจะเห่าหมาจะกัดลูกจะร้องไห้ แฟนจะอย่างนู้นอย่างนี้ ให้รู้สึกไปเลยว่าเขาสนับสนุนเรา ลูกสนับสนุนเราให้ทำงานแบบนี้ เขาสนับสนุนให้เราทำงานสบายๆแล้วได้ตังค์ ไม่อยากให้เขาไปทำงานลำบากอะไรอย่างเงี้ย ให้รู้สึกว่าทุกคนสนับสนุนเรา สิ่งของทุกสรรพสิ่งในห้องเราที่อยู่เนี่ย เขาพร้อมที่จะสนับสนุนเราให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้ารู้สึกแบบนั้นทุกคนเชื่อเถอะ ไม่นานเกินรอ เงินจะถาโถมมาหาทุกคนแน่นอนค่ะนะคะ หนึ่งในยี่สิบเอ็ดวันนี้ค่ะนะคะ ออเดอร์ก็จะปัง เงินก็จะมาจากทุกทิศทุกทาง ไม่เชื่อลองขอบคุณแบบนี้นะคะ ขอบคุณตัวเอง และคุณจะมีสติ คุณจะมีความสุข คุณจะรู้สึกดีกับชีวิตตัวเองมากเลย คุณจะแฮปปี้นะคะ ในขณะที่เรามีความสุข มันก็จะมีเรื่องมาทดสอบเรา แต่เราจงบอกหัวใจพูดกับตัวเองว่า สงสัยจะถูกหวยแน่นอน หรือบางทีสงสัยจะได้เงินก้อนใหญ่กว่านี้แน่นอน อะไรแบบนี้พูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง สงสัยจะมีโอกาสเยอะแยะมากมายมายื่นให้เราแน่นอน อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ แต่วันนี้พี่จะมาบอกวิธีนี่มาบอกตัวช่วยที่พี่ใช้เราเฮงจริงๆ ขอแค่เชื่อนะคะ ทุกครั้งที่พี่นิดอธิษฐานจิตค่ะ พี่พอพอพี่อธิษฐานใช่ไหม พอดูคลิปมหากาพย์นะคะ ยี่สิบเอ็ดวันเขียนไว้ ผ่านไปค่ะ แล้วก็คุมตัวเองให้อยู่ในด้านบวก พอถึงเวลาไปอ่านดูไม่ได้หวังนะคะ ได้สิ่งหลักๆคือได้ความสุข เงินน่ะมันได้ได้อยู่แล้วอ่ะ แต่หลักๆเราได้ความสุขค่ะ เราสุขภาพดี เราผิวพรรณดี หุ่นดีขึ้น หรือบางทีลูกน่ารักขึ้นจากการที่เราปกติเราบ่นเขาใช่ไหม เราก็ไม่บ่น เราก็ชื่นชมเขาขอบคุณ จากที่เราบ่นแฟนใช่ไหม เราก็ไม่บ่นเขา เราก็เฉยๆ เราก็เอาหูเอานาตาไปไล่บางทีอะเนาะ แล้วบางทีก็ขอบคุณเขาชื่นชมเขาหรือเฉยบ้างก็ดีอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ครอบครัวเราสงบสุขไปอีกอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยจากคนคิดลบค่ะนะคะ พอมาคิดบวก แล้วบอกไว้เลยว่าถ้าบวกแล้วพี่แนะนำค่ะ ให้บวกให้ขาดนะคะ อย่ากลับไปคิดลบเรื่องอะไรก็ช่าง ต่อให้มันมามาเตือนเราอะนะคะ เราก็จงบอกว่าวันนี้ฉันโชคดีแน่นอนนะคะ ให้คิดอยู่ง่ายๆ วันนี้ฉันโชคดีแน่นอน เงินจะเข้ามาเยอะแน่นอน หรือบางทีฉันมีความสุขอยู่แล้วสำหรับฉันสร้างความสุขให้ตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย ต่อให้มีเรื่องราวอะไรมามาสะเทือนหัวใจอย่าคิดลบค่ะ เพราะเกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ เพราะพี่บอกเลยว่าไม่เอาแล้วนะ ต้องการสวยๆ ทำงานง่ายๆสบายๆ ไม่ต้องเอาอะไรมาทดสอบแล้วนะคะ ขอทำงานราบรื่น ขอทำงานราบรื่น ขอทำคลิปแบบราบรื่น ขอให้เงินไหล ขอบคุณที่ให้เงินไหลมาเทมาแบบง่ายๆ สบายๆ อันไหนที่แบบนั้นพี่ก็จะพยายามอธิษฐานจิตเอาในสิ่งที่แบบเราต้องการนะนะ นี่ค่ะ กระเป๋าดักทรัพย์นี่ค่ะ เจ้าของแบรนด์ออกแบบมาเพื่อกำกับจิตใต้สำนึกของเราให้เรารู้ว่าเนี่ยคนที่ใช้กระเป๋าดักทรัพย์นี่นะ ต้องคิดดีพูดดีทำดี ถึงจะเฮงถึงจะปัง เงินถึงจะไหลเข้า หรือเวลาอธิษฐานจิตถึงจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการค่ะทุกคนคะอ่านะคะ ตัวนี้คืออะไรคะ คือสัญลักษณ์เกือกม้า เป็นสัญลักษณ์ที่คนยุโรปคนร่ำคนรวย เขาจะรู้ว่าใครที่มีเกือกม้า ธุรกิจของเขาเนี่ยเชื่อไว้เลยว่า ธุรกิจของเขาเนี่ยจะรุ่งเรืองเฟื่องฟูเจริญเติบโตแน่นอนค่ะนะคะ คือจะรวยแล้วรวยอีกรวยถาวรรวยตลอดกาลขอแค่เชื่อค่ะนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพลังมณีนพเก้า คนไทยถ้าใครที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพลอยมณีนพเก้า ก็จะรู้ว่า มณีนพเก้าก็จะมีตั้งแต่ สีเขียวเนาะคือโชคลาภนะ โชคลาภโชคฟุก โชคลาภเนี่ยคำว่าโชคดีเนี่ยไม่ได้แค่ว่าการเล่นหวย แค่เรา ลองมองในแง่บวกตามพิธีไปนะ แค่วันนี้เราตื่นขึ้นมาเราหายใจอยู่ก็คือความโชคดีแล้วนะคะ ท่านยังให้เราหายใจอยู่ก็คือความโชคดีแล้ว วันนี้เรายังมีลูก อยู่กับเราทำให้เรายิ้มได้ นี่ก็คือเรามีเราข้อคือความโชคดีนะ หรือบางทีเรายังมีแฟนที่เขายังรักเราไม่ทิ้งเราไปไหนนี่ก็คือความโชคดีค่ะ หรือวันนี้เรามีเงินติดกระเป๋าอยู่เท่านี้ก็คือความโชคดีให้ถาโถมขอบคุณเขาเยอะๆ ขอบคุณสิ่งของแล้วคุณจะรู้เลยคุณจะมีความคุณจะมีสติขึ้นมาเฮ้ย คุณจะอยากเอาของที่มีอยู่ที่มันไร้ค่าสำหรับคุณเอาไปขาย คุณก็จะได้เงินมานะคะ สีแดงคือคนรักคนอุปถัมภ์เมตตาเกื้อกูลคุณคิดไป เยอะไหนก็มีกระเป๋าดักทรัพย์มี แน่นอนค่ะนะคะ จากที่คนคิดลบว่าไม่เคยมีใครช่วยเหลือคุณอะแต่พอคุณมาใช้กระเป๋าดักทรัพย์ พอคุณมารู้จักคลิปมหากาพย์ คุณคิดบวกทันทีเลย ต่อไปนี้นะ จะมีแต่คนเกื้อกูลสนับสนุนฉัน ไม่ว่าฉันจะขายอะไรก็ขายดี ไม่ว่าฉันจะทำอะไรอยู่ก็มีคนเอาข้าวของเงินทอง มาให้ฉันใช้ฟรีๆทุกที่ทุกทาง จากการที่ฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนี่แหละ เพราะฉันให้ด้วยใจจักรวาลก็ให้ฉันฟรีๆอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย คิดคิดบวกเข้าไว้นะ แล้วคือมีเพชรนะคะ เพชรก็คือความหมายดีมาก ก็คือทำเราก็เอาไว้กำกับจิตเราคือเราให้หัวใจเรากล้าเก่งเราอยากเป็นผู้หญิงที่แบบ เข้มแข็งอ่ะ ที่กล้าเก่งสตรองอ่ะนะคะ เพื่อจะทำงานให้เราให้ได้สำเร็จ นะคะ งานนี้คือมันคืองานช้าง <laughs> คืองานใหญ่นะ เออ การที่ลุกขึ้นมาเป็นเขาเรียกอะไรอะ โค้ชใช่ไหม การลุกมาเป็นโค้ชนี่คืองานใหญ่งานช้างสำหรับเราเลย คือต้องมาสอนให้คนคนหนึ่งได้มีรายได้ ได้มีสติ แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะ ก็ต้องแบบหัวใจเราเนี่ยต้องเข้มแข็งอะ ถึงจะมาแบ่งปันได้ ถ้าวันนี้หัวใจเราทุกข์ระทม เราก็ไม่มาสามารถที่จะลุกขึ้นมาออกมาพูดแบบนี้ได้ จริงไหมล่ะ อืม ไอ จริงๆไม่มีใครมาอธิบายถึงขนาดนี้นะ นะ สีฟ้านะคะ ความหมายของเขากำกับจิตในเรื่องคือ รู้ไว้เลยว่า ค้าขายดีมาก ไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ขายดี ลูกค้าจะซื้อแล้วซื้ออีก ให้คุณเชื่อด้วยนะ ตามหลักกฎแรงดูดกฎจักรวาล วันนี้คุณขายได้ชิ้นหนึ่งใช่ไหม พี่ใช้แบบนี้ พี่รู้สึกไปเลยว่า พี่จะขายได้อีกมากกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่า ใครก็จะว่าคุณบ้าก็ช่าง วันนี้คุณขายได้เท่านี้ คุณเชื่อไปเลยว่า คุณจะได้เยอะกว่านี้ ถ้าคุณไม่ได้ยิงแอดนะ คุณต้องใช้หลักนี้นะคะ บอกไว้เลยนะคะ หรือว่าคุณขาย สินค้าทั่วไปหรือออฟไลน์ คุณก็ไปเอาคนเยอะๆมาถาโถม มาดูให้มันขึ้นจิตใต้สำนึก แล้วก็จะมี แบบสมมติว่าตั้งร้านใช่ไหม แล้วก็ไปเอารูปคนมาต่อแถวเข้าร้านเราเยอะๆ นั่นแหละ มันถ้าขึ้นสมองปุ๊บคุณจะได้เหมือนถูกอยากถูกหวยอ่ะ คุณเห็นภาพขึ้นจิตใต้สำนึกอ่ะ เชื่อไหมว่าขึ้นพี่จินตนาการแล้วขึ้นนะลอตเตอรี่ที่พี่ซื้อมางวันเนี้ย แต่ดันพี่ไม่ได้ซื้อใต้ดินเก้าเจ็ดทำไมเราอยู่ดีเราชอบเก้าเจ็ดอะทุกคนคิดดูไปซื้อหวย ซื้อมั่วๆซื้อซื้อห้าหกหนึ่งใช่ไหม แต่เราชอบทำไมเราอยู่ดีเราไปชอบเก้าเจ็ดอะไม่รู้ เออเผื่อออกตัวหน้า เราคิดอย่างนี้นะ วันนี้เราจะมาเอาเงินโดยตรง แต่มันออกข้างล่าง เออนะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่รู้ไหมพี่นี่จะมาบอกวิธีการโปรแกรมจิตในเรื่องการเงิน มันเกิดขึ้นจริงนะทุกคน ไม่ว่าทุกขณะจิตถ้าคุณฝึกจริงอ่ะ ให้เงินขึ้นสมองเมื่อเช้าเนี่ย นะคะ ตอนเช้าแล้วก็นอนหลับไปนิดนึง หรือตอนเช้าหรือตอนเย็นนี่เราจำไม่ได้ ก่อนนอนก็ได้ทำก่อนนอน แล้วให้เห็นภาพเงินขึ้นสมองอ่ะ ถ้าเห็นเชื่อได้เลยว่าเงินมาเยอะ แล้ววันนี้ก็ได้เงิน เห็นภาพให้ได้นะคะ แล้วก็เชื่อเลยว่า มาแน่ มาจากทางไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าได้แน่เงินน่ะ ได้ค่ะ ห้ามคาดหวังนะ ถ้าคาดหวังรอ จะได้ไหมนะเงิน จะมาจากไหนวะ หงุดหงิดหัวสิ ไม่ได้ แต่ถ้ารู้สึกเห็นภาพแล้วมีความสุข ยิ้มไม่รอ หรือว่าคุณกำลังเล่นอะไรที่มันอยากจะชนะให้มันได้เงินอ่ะ เชื่อมั่นเชื่อใจเลยว่าได้แน่นอน คุณชนะแน่นอน ถูกหวยแน่นอน ได้ นะ แต่ถ้ากังวลพินิจนะเวลาเล่นหวยค่ะ เป็น กังวลค่ะ นะคะ <laughs> ห้ามพูดถึงมันนะ ซื้อแล้วก็แล้วไปเลย ห้ามกังวลถึงมัน ถ้ากังวลไม่ได้ค่ะ จากประสบการณ์ตัวเองนะ อ่า แต่เรื่องค้าขายเนี่ยไม่รู้ว่าขายดี ไม่รู้ เชื่อใจอ่ะ เชื่อใจมากๆเลยในเรื่องค้าขายอ่ะ ว่าฉันขายดีอ่ะ ไม่ว่าฉันหยิบจับอะไรมาขายก็ขายดีขายหมดอ่ะ แล้วยิ่งมารู้จักกฎแรงดึงดูดเราก็เลยฝึกกับตัวเองว่า ต่อไปนี้มันจะขายดีแบบว่า เอาแบบ ลูกค้าโอนแล้วโอนอีกอ่ะ เหมือนเหมือนจองสินค้าก่อนอ่ะ พี่กำลังฝึกตัวเองให้แบบว่า ให้ฟูลแบบลูกค้าโอนเงิน จองล็อตนี้แล้ว ก็ขายล็อตนี้ได้แบบ ไปไปแบบนี้กำลังฝึกค่ะกำลังเรียนรู้ในคลิปของครูสิตานี่แหละกำลังพยายามฝึกเอาแบบเราเคยเจอโมเมนต์นี้เหมือนกันค่ะทุกคนนะคะขายของอะไรขายใน Facebook นี่แหละค่ะ เฮ้ยแบบเราสั่งของมาเท่านี้มันไม่พอขายอ่ะ ลูกค้าโอนเงินไว้รอเพื่อจะเอาของอ่ะ อยากได้โมเมนต์แบบนี้อ่ะนะคะ แล้วความหมายโอ้ยความหมายดีมากคือแบบเทวดาคุ้มครองป้องกันภัย ฝืนไฟอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยเหลือเราเพราะว่าทุกอย่างมันมีพลังงานหมดยิ่งขอบคุณเขาเขายิ่งจะ สนับสนุนคุณคุณเห็นเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนคนคนหนึ่งในครอบครัวคุณน่ะทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวในในบ้านคุณน่ะ ถ้าคิดว่ารู้สึกว่าเขามีพลังงานรู้สึกว่าเขามีหัวใจค่ะเขาจะสนับสนุนคุณนะคะให้ชีวิตคุณแบบ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่เชื่อลองฝึกขอบคุณทุกสรรพสิ่งเดินไปตรงไหนก็หยิบจับอะไรก็ขอบคุณมีความสุข คุณแต่ยิ้มมีความสุขอะค่ะค่ะเออเขาบอกว่าบ้าหรือเปล่าก็เรื่องของเขาค่ะเรื่องของคนอื่นนะคะนี่มันบ้านของเราเราจะขอบคุณอะไรก็ได้ไม่มีใครมาได้ยินหรอกค่ะนะคะ แล้วทีนี้แล้วตัวนี้คือ Infinity ค่ะไอ้มุมนี้คือ Infinity ยิ่งสนุกยิ่งรวยนี่คือเครื่องดนตรี เชื่อได้เลยว่าคนที่ใช้กระเป๋าถักทรัพย์เนี่ยต้องบอกกับตัวเองว่า อยากเฮงก็ต้องไปฟังเพลงคลาสสิกทำให้ทำตัวเองให้มีความสุขนะอ่า คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนาทั้งสวยทั้งรวยคนที่ตามมาเอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉันกฎจักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มา คิดปรารถนาสิ่งไหนก็ได้พัน ทั้งสวยทั้งรวยเป็นได้ดังฝัน ทุกคำอธิษฐานฝันก็เลยเป็นจริง อายไม่กลัวเชื่อหรือไม่ว่ากระเป๋าใบนี้จ่ายแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ ได้เงินมามากกว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วพี่เอาแบงก์กาโม่เนี่ยค่ะพี่ไม่อายค่ะนะคะใครจะว่ายังไงก็ช่างนะคะ บางคนไปเอาเงินที่แบบเขาลงของว่าเป็นเงินโหงวเฮ้งเงินฮวงจุ้ยคุณยังคิดแบบนั้นเลยนี่พี่ก็คิดว่าเงินของพี่เงินแบงก์กาโม่พี่เนี่ยพรมน้ำมนต์อะไรเรียบร้อยพี่ก็คิดว่าเงินเนี่ยเป็นเงินฮวงจุ้ยพี่เหมือนกันค่ะดึงดูดเงิน ดึงดูดดึงดูดเงินจริงมาได้จริง แล้วก็ได้มาตลอด แล้วเราก็ได้ได้มากกว่าที่แบบเราใส่กระเป๋าด้วยซ้ำนะคะ อ่านะคะ คุณซื้อกระเป๋ายี่ห้อไหนก็ช่างวันนี้คุณไม่มีเงินใส่ค่ะ ไม่ต้องอายไม่ต้องให้ใครเห็นก็ได้ให้คุณไปเอาซื้อแบงก์กาโม่มาใส่แล้วก็รู้สึกว่า คุณมีเงินเนี่ย สี่แสนอ่ะอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยๆเก็บเอาค่อยๆ หาได้ก็เก็บบ้างแล้วทีนี้ก็ค่อยมาใส่กระเป๋าทีละนิดทีละหน่อย เออนะคะเชื่อหรือไม่ว่านะคะ ข้างในจะเป็นพรมสีแดงบ่งบอกถึงความเฮงความปังมีซิปอยู่สองตัว คุณต้องหา อะไรที่มันกำกับจิตให้ตัวเองมีโชค แล้ว พี่ก็จะนับถือปีเสียเนาะพี่ก็เอาปีเสียใส่กระเป๋าด้วย ปีเสียแล้วก็จะมีอันเนี้ย เป็นเป็น ที่หลวงตาให้มานะคะ โชคดีตลอด แล้วก็จะมีปีเสียเวลาพี่อธิษฐานจิตบางทีพี่ก็ลูบเกือกม้าเวลาค้าขายนะคะพี่ก็จะท่อง อุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะพี่แล้วก็บอกอุกาสาสะปิเสียเมตตาจิตประสิทธิเมไม่รู้ว่าท่องถูกหรือเปล่าไม่ได้ท่องนานนะคะพี่บางทีพี่ไม่ท่องพี่ก็บอกกับปีเสียว่าลูก แล้วมองตาเขาแล้วก็รู้สึกว่าเขามีตัวตนจริงแล้วให้ พลังมีพลังที่ดีแบบห้ามไม่ใครรบกวน ปีเสีย ช่วยแม่ได้ไหมลูก ช่วยเรียกลูกค้ามาเยอะๆห้าครั้งลูกค้ามาเยอะๆลูกค้ามาเยอะๆลูกค้ามาเยอะๆ เรียกเงินทองไหลมาเทมาเรียกเงินทองไหลมาเทมาเรียกเงินทองไหลมาเทมาให้แม่มีเหลือเฟือนะลูก พูดแค่ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันมาแน่ เหมือนพี่นิดชอบพูด กับ เนี่ยที่หลวงตาให้มาเพราะได้เงินฟรีตลอดน้องเฟสได้เงินฟรีจากตั้งแต่หลวงตาให้ให้เนี้ยมาเพื่อจะให้น้องเฟสใส่ นะคะแต่เรารู้สึกว่าได้เงินฟรี มาบ่อยครั้งมาก มีน้องให้มา มีคนนึงให้ร้อยหนึ่งคนนึงให้ สามสี่ร้อย แล้วก็วันนี้ได้อีก เราเราเคยพูดไว้ อืมเราไม่ เหมือนที่ครูสิตาสอนแหละ วันนี้เราขอเราขอหกล้านใช่ไหมสมมติว่าเราขอหกล้านแต่วันนี้จักรวาลให้ ให้เราเจ็ดแปดร้อยนี่ก็คือแบบเราได้แล้วนะ เราก็รู้สึกว่านี่เหรอเงินหกล้านที่เราขอได้เรียบร้อย เงินหกล้านเทวดากับหกล้านไทยเท่าไหร่เราก็ไม่รู้รู้เนาะในสิ่งที่เราขออ่ะนี่เราก็รู้สึกดีแล้วนะท่านให้เราแล้วเนี่ยคือได้นะที่พี่นิดพยายามที่จะมาแบ่งปันเรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเพราะเราฝึกจิตกับตัวเองแล้วมันเกิดผลลัพธ์ไง แล้วเรารู้สึกว่าจากที่เราคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่แบบว่าไม่พอใจ ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้มา แม้จะเป็นข้าวของที่คนอื่นคนนั้นคนนี้ให้มาหรือเงินหรือของอยู่ของกิน แต่ก่อนพี่ก็เคยเป็นค่ะ เหมือนแฟนทำอะไรให้ก็ไม่พอใจอ่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่อ่ะ แล้วคุณได้มาเล็กๆน้อยๆคุณรู้สึกเลยว่าเขาให้เราจริงอ่ะ เขาให้เราเรียบร้อยอ่ะ แล้วคุณต้องดีใจอ่ะ แล้วก็ไปเปิดเพลงฟังก็ได้ แล้วทำตัวให้มีความสุข กรี๊ดไปเลย โห ได้เงินเรียบร้อยแล้วในสิ่งที่เราขอ ท่านให้มาแล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นเงินมาจากทิศทางไหนก็ช่างมัน รู้สึกไปเลยว่า เอ้ย เราได้แล้วอ่ะ คุณแล้วในกระเป๋านะคะ เนี่ยพี่เอาต้องถามคนที่อยู่ประเทศลาว หนึ่งพันกีบเนี่ย มันเท่าไหร่นะคะ พี่ก็เอาใส่ไว้ค่ะ ห้าม ห้ามให้เงินขาด ห้าม ห้ามให้เงินนะคะ ห้ามให้กระเป๋าโล่ง พูดว่าภาษาอีสานคืออย่าให้กระเป๋าที่ใช้อยู่นะคะ อย่าให้มันโล่ง ให้เรารู้สึกไปเลยว่าเงินในกระเป๋าเราเนี่ย มีเยอะ อยู่ว่างๆ จากที่เราเอาจิตเราไปทุกข์ใจ นั่งนับแบงก์กาโม่นั่นแหละ นั่งนับแบงก์กาโม่ ให้รู้สึกว่าเป็นแบงก์จริงด้วย มองภาพที่เป็นเงินจริง แล้วก็นับ ช่างใครจะว่าบ้า เราบ้าอยู่ที่บ้านเราบ้าแล้วเงิน แล้วเงินมาเอาไหม บ้าแล้วเงินมาเยอะๆเอาเปล่า ดึงดูดเงินได้เยอะๆ ขายของดีขึ้น เงินจริงก็มีนะ แฟนให้มา <laughs> แล้วก็ได้มาวันนี้อีกด้วย จะเอาไว้ลงทุน เอาไว้ลงทุนค่ะนะคะ ลงทุนขายของ เออ นะคะ นี่แหละ ได้มาจริงไม่โกหก นี่แหละ หกล้าน ขอบคุณจักรวาลมากๆ หกล้านที่อธิษฐานจิตไว้ได้แล้ว ขอบคุณมากๆ เอาอีกนะคะ มาเยอะๆ ไหลมาเทมา เอาอีกหกล้านนะคะ ง่ายๆ สบายๆ แช่แป้งนอนมานะคะ ขอบคุณพ่อมากๆ ที่รักลูกนะ มาอยู่กับลูกเยอะๆนะ มาช่วยให้ครอบครัวลูกมีอิสรภาพในชีวิตนะ มา มาเยอะๆนะ ยิ่งลูกขอบคุณมากๆที่จะทำให้ชีวิตลูกร่ำร่ำรวยรวยนะพ่อ <laughs> ขอบคุณที่รักลูกนะ มาอยู่กับเราเยอะๆนะ ยิ่งมีความสุขจากหัวใจได้อีกแน่นอนค่ะนะ แช่แป้งนอนมา ก็ตอนพี่ดึงดูดเงินหนึ่งหมื่นบาทอะ หรือหรือหรือขายของอะไรก็ช่าง พี่ก็ใช้ความเชื่อแบบเนี้ย พี่ก็คิดบวก พี่ไม่รู้หรอกว่าพี่จะได้เงินตอนไหนอะหรือจะขายดีตอนไหนอะ แต่ที่รู้ๆว่าคิดบวกไว้รอแล้วว่าจะขายดีอะ แล้วดูคลิปมหากาพย์อ่ะ ดูแม่งจนกว่าจะรวยนั่นแหละ <laughs> ครูบอกไว้ <laughs> ดูจนกว่าจะบวกขาดจนกว่าจะรวยนั่นแหละ แล้วก็ลงมือทำขายของไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลุกขึ้นมาแบ่งปัน สร้างคุณค่า ทำงานไปเขาเรียกว่าไง เออนะคะ ก็นี่แหละ นอกจากที่พี่นิด ไว้ซื้อกระเป๋าและกระทรัพย์ได้ดึงดูดเงินดึงดูดความโชคดีมีความสุข แล้วก็ เขาเรียกอะไรได้อะไรหลายอย่าง ต้องฝึกเอง ต้องมาดูคลิปมหากาพย์เองค่ะนะคะ ต้องขอบคุณ แล้วก็อธิษฐานจิตเอง แล้วก็บางทีเราจุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือใช่ไหม ถ้าเราขอท่านแล้ว ไม่รู้ว่าท่านจะให้ตอนไหน แต่เราต้องลงมือทำให้แบบเต็มใจสุดหน่วง แล้วเชื่อเลยว่าท่านจะให้มาพร้อมกัน พี่นิดเคยมีโมเมนต์ที่แบบว่าลูกค้าสั่งของมา ถ้าเราช่วยคนให้มากพอเหมือนเราขายสินค้าอะไรสักอย่างนึงใช่ไหม เราให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าเรามากพอ เราช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้มากพอนะคะ สักวันพี่นิดเชื่อว่าอย่างนั้น เหมือนที่ครูสอนนั่นแหละ เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ ได้มากได้น้อย มันก็ดีกว่าไม่ได้จริงไหมคะ ก็ถือว่าได้อะนะ วันนี้พี่ขอไปแล้วนะ เออ พี่นิดขายอะไรบ้างนะคะ พี่ก็จะตอนนี้ก็จะมี Apple Detox ก็ยังขายเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้กิน แต่บอกเลยว่ากินดีเห็นผลก็ขายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สบู่วิซีโซฟนะ อ่านะคะ นี่ก็กระเป๋าดักซับ สบู่พิงเรดี้ สบู่ล้างจุดซ่อนเร้นนะคะ ช่วยให้สะอาดหอมกระชับลดการตกลดตกขาวนะคะ ลดอาการคันตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ที่ตายแล้วให้กลับมามีผิวกระจ่างใส สิวยุบนะคะ ปรับผิวให้กระจ่างใส อาบน้ำล้างหน้าสะอาดมากค่ะ ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นกระจ่างใสตัวนี้ ส่วนตัวนี้ขับของเสียช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ลดน้ำตาลในเส้นเลือดเร่งการเผาผลาญนะคะ แล้วก็ ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงสมอง จากที่คุณอาจจะหงุดหงิดจากอาการท้องผูกก็จะหายค่ะ ก็จะทำให้ระบบขับถ่ายคุณดีขึ้น ผิวพรรณก็จะดี หุ่นก็จะดีขึ้น พุงก็จะยุบ ทานต่อเนื่อง ทานต่อเนื่องถึงจะเห็นผลนะคะ ทุกคนนะคะ สี่สิบเก้า บาทค่ะ สนใจสั่งซื้อได้เลย แต่ถ้าวันนี้นะคะ คุณทานมาสิบยี่ห้อไม่เห็นผล ลองมาเปิดใจทานซองละ สี่สิบเก้า ดู ปลอดภัยไม่ได้ที่อย.ถูกต้องนะคะ ยิ่งกินน้ำลูกค้าเก่าเหมือนกันนะคะ อย่าลืมกินน้ำเยอะๆ แล้วก็ คุมอาหาร แล้วก็ คุมเกี่ยวกับ ของกินด้วย แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ ร่างกายค่ะเขาไม่ต้องใช่เรากินยาเห็นผลแล้วเนี่ย เราต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ เรื่องการกินออกกำลังกาย มันก็ทำให้สุขภาพเราแขนขาเราแข็งแรงไปอีกนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะนะคะ ไปแล้วไปจริงๆนะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ